เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ในส่วนของตัวละครใหม่ของผมเองนะครับ ก็คือตัวละครอาชีพ sniper นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กับพลัง สี่แสน นะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ ขออนุญาตฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะฮะ ร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับ ไปดูกันเลย
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NutserX นะครับก็ตอนนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ไอ ดี ใหม่ที่ผมทำการโดนมาแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับโหดมากนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะครับสำหรับการที่เราไปซื้อมานะครับอ่ะมีอะไรใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหลังจากที่เรานะครับต้องอำลาจาก SAGE ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็กลับมาตายรังเหมือนเดิมนะครับสำหรับอาชีพ sniper นั่นเองนะครับอ่ะตัวละครของผมนะครับตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยสองนะครับอาชีพ sniper นะครับเลือดของผมนะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับ power นะครับหรือว่า ซี พี ของผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่แสน นะครับก็ถ้าเกิดเปลี่ยน preset อะไรแล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนแปดหมื่น ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับ status ผมก็อัพประมาณนี้เลยนะครับ luck แปดสิบห้า Dex เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ AGI เจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี preset เป็น main นะครับแล้วก็มี preset war ด้วยนะครับจะแตกต่างกันออกไปนะครับก็หลักๆเราก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ preset อันนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับที่เราจะไม่ดูก็ไม่ได้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครของผมนะครับก็อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับเป็นอาวุธบวกสิบแปดนั่นเองนะครับก็บอกเลยเลยนะครับว่า offset เนี่ยโหดอยู่เหมือนกันนะครับคีบวกห้านะครับแล้วก็ พี วี อี damage bonus นะครับบวกหกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ luck บวกเจ็ดนะครับ Ignore พี เดฟ นะครับแปดสิบเจ็ดนั่นเองนะครับก็ถือว่าโหดมากนะครับแล้วก็ในส่วนของอาวุธเนี่ยมันบวกสิบแปดแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือประดับนั่นเองนะครับประดับเนี่ยผมใส่เป็นข้างหนึ่งเป็น Black Cat นะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ เอ จี ไอ นะครับก็ในส่วนของประดับนะครับผมจะบวกสิบห้า หนึ่งข้างแล้วก็ตอนนี้นะครับจะกำลังทำประดับให้ขึ้นสิบห้าอีกหนึ่งข้างนะครับตอนนี้ก็บวกสิบสี่อยู่นะฮะแล้วก็อุปกรณ์นะครับก็คือเสื้อรองเท้าแล้วก็ผ้าคลุมนะครับบวกอยู่ที่สิบสามทุกอันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ Accessory Fashion นั่นเองนะครับก็บวกนะครับหัวนะครับอยู่ที่บวกสิบนะครับแล้วก็ปากอยู่ที่สิบสองหน้าอยู่ที่สิบสองนะครับหลังอยู่ที่สิบเอ็ดแล้วก็เสื้ออยู่ที่เก้านั่นเองนะครับสำหรับเสื้อแฟชั่นอันนี้ก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับบวก Ignore P บวก Ignore P Def แล้วก็ M Def นะครับคือดีจริงๆนะฮะก็ใครที่เล่น sniper นะครับก็พลาดไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหรือว่าชุดนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู op กันเลยแล้วกันนะครับหรือว่า Enchant นั่นเองนะครับ Enchant เริ่มจากหัวก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของแฟชั่นนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวนะครับ op ก็จะเป็น Superior P เอ ที เค นะครับ Superior เอ ที เค เนี่ยก็จะเอฟเฟกก็คือบวก เอ ที เค เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Ignore P Def นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี หนึ่งร้อยสามสิบ รวมไปถึงบวก Dex ด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็จะมี preset หลายอย่างด้วยกันนะครับก็ทำการ preset เอาไว้นะครับบางส่วนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของนี้เลยนะครับหน้าก็จะเป็น พี วี อี นะครับแล้วก็ M Def บวกเจ็ดแล้วก็ Max เอช พี บวกห้าร้อยสิบห้านั่นเองนะครับส่วนปากนะครับก็เป็น พี วี อี เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Crit Def นะครับแล้วก็ Vit นั่นเองแล้วก็ในส่วนของเสื้อนะครับก็จะเป็น พี วี อี เช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับหรือว่าธนูของเรานะครับก็จะเป็น Off Sharp นั่นเองนะครับก็ cri บวกสิบห้า cri damage บวกแปดนะครับบวก เอ จี ไอ แปดนะครับบวก Dex แปดนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดจะย้ายอาชีพนะก็ต้องเอาเป็น luck แทนนะครับแล้วก็ในส่วนของผ้าคลุมนะครับก็จะเป็น luck เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็น luck บวกห้านะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารีใหม่นะครับเราต้องการในส่วนของ Enchant ที่มันติดนี่เลยนะครับในส่วนของ Max เอช พี แล้วก็การ heal นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเอาการคีมาใส่ได้เช่นกันนะครับแล้วก็รองเท้านะครับก็จะเป็น luck ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมี preset เอช พี พี วี พี luck ด้วยนะครับในส่วนของผ้าคลุมก็เช่นกันนะครับก็จะมี เอช พี พี วี พี แล้วก็ luck เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของประดับแล้วนะครับก็จะเป็น sharp เช่นกันแล้วก็เน้นไปทาง cri แล้วก็ เอ จี ไอ นั่นเองนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น sharp เหมือนกันนะครับก็จะบวก เอ็ม เอ ที เค และก็ พี เอ ที เค เช่นกันนะครับ ในส่วนของหลังนะครับก็ Superior พี เอ ที เค เช่นกันแล้วก็ เอ จี ไอ แล้วก็ Int เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสื้ออันสุดท้ายนะครับจะเป็น พี วี อี แล้วก็มี Dex บวกเจ็ด สองข้างนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็จะมี preset หลาย ๆ อย่างที่ตั้งเอาไว้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะทำตามหรือเปล่านะครับหรือถ้าเกิดมี offset ดีๆนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์แนะนำได้นะครับในส่วนของ off แมวเนาะนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ off แมวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเฟืองกันบ้างนะครับเฟืองที่ผมมีนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับ Omni นะครับกับ Falcon Mark นะครับก็จะเป็น rune สีแดงเช่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ rune สีทองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ Energy Storm นะครับเราก็ Falcon Affinity นะครับแล้วก็สีม่วงที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็น Whisper นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ option ประมาณนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าพอใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ preset เนี่ยผมก็มี P แล้วก็ preset เนี่ยผมมีทั้ง preset Sharp นะครับแล้วก็จะมี damage ด้วยนะครับรวมไปถึง heal ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ preset ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ rune กันเลยนะครับ rune ที่ผมใช้นะครับก็จะมีแบ่งออกไปสามประเภทด้วยกันนะครับก็จะมี พี วี พี แล้วก็ damage แล้วก็ตีบอสนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ พี วี พี นะครับก็จะเพิ่ม ซี พี เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่า พี วี พี เนี่ยเอ่อเราใช้ rune ที่เลเวลสามสิบเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ เอ็ม วี พี ก็เช่นกันนะครับก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้ rune damage นะฮะแล้วก็ในส่วนของแฟชั่นนะครับตัวละครตัวนี้นะครับแฟชั่นอยู่ที่เลเวลสิบแปดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงนี่เลยนะครับที่พลาดไม่ได้นะก็คือ season นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเก็บ season ให้ครบอยู่นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ season ยังไม่ครบนะครับก็คงจะเก็บให้ season ขวามือเนี่ยนะครับให้มันครบหนึ่งร้อยหกสิบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการอัพในส่วนของเลเวล season ให้ครบยี่สิบนั่นเองนะครับหลักๆเราก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ season นะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือขนนกนะครับ ผมชอบตัวละครตัวนี้เพราะว่าขนนกเลเวลสิบนั่นเองนะครับอ่ะตัวละครตัวนี้นะครับจะมีขนนกที่ค่อนข้างจะฟูนะครับเพราะว่าขนนกเนี่ยจะอยู่ที่ tier สิบเลยนะครับสำหรับสีแดงนะครับทุกชิ้นเลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของสีขาวเนี่ยจะอยู่ที่หกนะครับโดยประมาณแล้วก็จะมีขนนกดำเลเวลหกเช่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของขนนกนะเราจะเน้นไปที่ขนนกสีแดงเป็นหลักนะครับก็คือเลเวลสิบนั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าพอใช้ได้แล้วนะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดันสีดำนะครับอาจจะให้ถึงประมาณสักเจ็ดถึงแปดนะครับแต่ผมว่าจะดันให้ถึงสักเจ็ดพอนะครับแล้วก็เดี๋ยวสีแดงเนี่ยอาจจะพอเท่านี้นะครับแล้วก็อาจจะไปดันสีขาวให้ขึ้นสักเลเวลห้าทุกชิ้นก่อนนะครับในส่วนของขนนกนั่นเองนะครับก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงครับเมเดลนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัพเมเดลนะครับใครที่อยากอัพตามก็อัพได้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเพิ่ม พี เอ ที เค และ เอ็ม เอ ที เค นะครับเลเวลเจ็ดสิบเลเวลสี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากจะอัพตามนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรยังไงก็อย่าลืมนะครับพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับสำหรับอาชีพ sniper นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอาชีพใหม่ใกล้จะมาแล้วนะครับผมก็ทำการเตรียมตัวไว้แล้วนะครับว่าจะเล่น Ranger ต่อไปไหมนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Rune Knight นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็มารีวิวประมาณนี้ให้ดูนะครับแล้วก็ในส่วนของการดองนะครับผมก็ทำการดองหลายๆอย่างเอาไว้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ดองก็ลองดูนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็นคลาสสามขีดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าในส่วนของ option นะครับหรือว่าในส่วนของกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะเอื้อนะครับให้กับคลาสสามมากขึ้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับมาดูกันว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะย้ายเป็นอาชีพอะไรกันแน่นะครับก็จากผู้ชายนะครับตอนนี้เราเป็นผู้หญิงแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าน่ารักแล้วก็แฟชั่นสวยมากๆนะครับส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับสำหรับในส่วนของเพศตัวละครนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะลืมไปเลยนะครับในส่วนของนี่เลยนะฮะสัตว์ขี่นะครับก็บอกได้เลยว่าตัวนี้สัตว์ขี่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาฉลามนะครับหรือว่าจะเป็น swimming duck นะครับก็บอกได้เลยว่าสัตว์ limited เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนกนะครับหรือว่าจะเป็นปลาหมึกนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าเยอะมากจริงๆนะครับกระต่ายก็มีนะครับส่วนตัวแล้วนะครับก็อยากจะได้ในส่วนของนี่เลยนะฮะน้องแมวผีนั่นเองนะครับหรือว่าเป็ดตรงนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มีอันใหม่มาด้วยนะครับนี่เลยนะโคตรเท่นะครับแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับก็บอกได้เลยว่าใครพลาดไปแล้วก็น่าจะต้องรอปีหน้าหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วที่สำคัญเลยนะครับอย่างสุดท้ายนะครับนี่เลยนะครับวาคารีนั่นเองนะครับก็ตรงนี้นะครับอัพ max level ไปที่สาม max เท่านั้นนะครับตอนนี้เราจะทำการอัพ max อีกอันหนึ่งนะครับก็คือน่าจะเป็นอันนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่ของผมเองนะครับที่ไปจัดมาแล้วนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนนะครับเล่นเองนะครับบอกได้เลยว่าไม่ถึงแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราลองดูตรงนี้เลยนะครับยอดเติมของ ไอ ดี นี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคือจะ สองแสน อยู่แล้วนะครับคือถ้าเกิดเราไปเล่นเองนะครับในราคาเท่านี้เราเติมไม่ถึงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองหาซื้อ ไอ ดี ดูแล้วกันนะครับดีกว่าไปเล่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดนะครับผมก็ใช้เป็นงูดำนะครับทั้งหมดสามดาวนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกหัวนะครับแล้วก็พวกโปริงแล้วก็บอสต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็การ์ดก็เป็นส่วนสำคัญนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครของเรานะฮะก็เลือกใช้ตามที่ผมใช้ได้เลยนะครับก็ใครที่อยากเล่นตามก็อัพประมาณนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ขาดไฮด้าสีม่วงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาประมูลกันจนกว่าจะได้นะครับก็ทำไฮด้าไว้สักหนึ่งดาวนะครับเอาไว้ใส่ตอนที่เราใช้ พี วี พี นั่นเองนะครับหลักๆเราก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับในส่วนของ Archer ในส่วนของ Sniper นะครับก็มีการ์ดตีเผ่าตีขนาดนะครับแล้วก็ในส่วนของ การ์ดงูนะครับยืนพื้นไว้เลยนะครับอย่างแรกที่ต้องมีเลยนะครับก็คือการ์ดงูสามดาวนั่นเองนะครับก็หลักๆแล้วการ์ดก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวละครของผมนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่อะไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับอาวุธก็ใส่เป็นการ์ดงูดำนะครับแล้วก็เป็นมิโนทอร์นะครับก็สามารถที่จะไปตีเลดงเลดิกได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของร็อกกี้นะครับหรือว่าตั๊กแตนนั่นเองนะครับก็บวก Dex แล้วก็ พี เอ ที เค นะครับแล้วก็อันนี้ก็สามารถใส่เป็นบาโฟเมตได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นกระต่ายก็ได้นะครับบวกวิดแล้วก็ M Damage นะครับส่วนต่อมานะครับก็ใส่เป็นนี่เลยนะครับแมงสาบนะครับ เอ จี บวกสามนะครับแล้วก็ P Damage Reduction นะครับบวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของหมาดำนะครับ เอ จี ไอ บวกสองนะครับ Max เอช พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จี จี ก็ในส่วนของ Skeleton Pirate นะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Orc Archer นะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้เลยนะฮะก็บอกได้เลยว่าเพิ่มเยอะจริงๆนะครับหลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับในส่วนของการ์ดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเกม Ragnarok Origin นะครับผมบอกได้เลยว่าผมยังเล่นต่อนะครับเราก็จะเล่นแล้วก็ยังจะเล่นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ช่องผมแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลาสสามผมจะเล่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีไว้เจอกันครับบ๊ายบาย